สวัสดีเพื่อนๆครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Mr. Q's View นะฮะ ในที่สุด Apple iPod Touch 2015 ก็มาแล้วอยู่ในมือผมนี่แหละ อัพสเปคใหม่นะครับ พร้อมกับ Apple A8 Chip ครับ แรม1 กิกนะฮะ รวมไปถึงมี Bluetooth 4.1 แล้วก็ Wi-Fi 802.11 AC ด้วยนะครับ วัดความแรงด้วย Benchmark นะครับ ต้องบอกว่าแรงกว่า iPod Touch รุ่นเก่าเนี่ยถึง 6 เท่านะฮะ และถ้าวัดกับ iPhone 6 เนี่ยก็เรียกว่าเบากว่านิดเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งต้องบอกว่ายอดเยี่ยมฮะจุดนี้ การใช้งาน interface ต่างๆ เหมือน iPhone 6 เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลื่นปลื้ดฮะ ถึงจะมีแรมแค่1กิกก็ตาม ต้องขอบคุณ iOS 8.4 นะครับ ที่ทำให้เราได้ใช้ interface ที่ลื่นปื๊ดขนาดนี้นะฮะ และที่สำคัญเลยพอเป็น 8.4 ปุ๊บ เราก็มี Apple Music ให้ได้เล่นกันด้วย สบาย มากับหน้าจอขนาด 4 นิ้วนะฮะ เป็น Retina ความละเอียดที่ 1136 x 640 นะฮะ Pixel Density อยู่ที่ 326 ppi นั่นเอง ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ในใจก็หวังว่าจอจะใหญ่ขึ้นนะฮะ แต่ว่าได้มาแค่นี้ ก็ถือว่าโอเค ไม่เป็นไร เล่นได้ฮะ แถมเกมกราฟิกสูงขนาดไหนก็ยังลื่นปื๊ดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโอเคเลย เพราะว่าเป็น iPod Touch นะครับ ควรจะง่ายต่อการพกพานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยมากับความบางที่บางนะฮะ แล้วก็เบามากๆเลย ส่วน Material ที่ใช้ทำตัวเครื่องขึ้นมานี่ก็เรียกว่าดีเยี่ยมนะฮะ บางแค่ 6.1 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักแค่ 88 กรัมเท่านั้น อีกหนึ่งอย่างที่มาใหม่ก็คือกล้องนะฮะ กล้องหลังเป็นตัวใหม่ 8 ล้านพิกเซลครับ f 2.4 เทียบเท่ากับ iPhone 5 นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือภาพตัวอย่างสัก 2-3 ภาพที่ผมถ่ายมานะฮะ โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็สมราคาครับ เพื่อนๆคิดว่าไงก็ลองชมกันได้ครับ
และนี่คือการทดสอบกล้องของ iPod Touch 2015 นะครับ เป็นHD นะครับ 1080p นะฮะ frame rate อยู่ที่ 30 per second นั่นเอง ชัดโดนใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย นี่
มาที่กล้องหน้าเซลฟี่กันบ้างนะครับ 1.2 ล้านพิกเซลครับ f 2.2 นั่นเอง
ส่วนกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 720p นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าชัดไม่เบาครับสำหรับใครที่ชอบอัดวิดีโอตัวเองนะฮะ แบบสวัสดี Socialcam
หลาย ๆ อย่างมาใหม่ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือปุ่ม Home นะฮะ ยังไม่เป็น Touch ID เพราะฉะนั้นปลดล็อกด้วยนิ้วไม่ได้นะครับ ไม่มี NFC ด้วย บอกเลยว่าเสียดายจุง มากับหลากหลายสีนะครับ Space Gray สีฟ้า สีทอง สีชมพู และสีเงินนะครับ ในเว็บของไทยนั่นเอง แต่ในเว็บของเมืองนอกเนี่ยจะมีสีแดงโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ มากันที่เรื่องของราคานะครับ ตอนนี้เมืองนอกขายอยู่ 16 กิก 199 เหรียญนะครับ 32 กิก 249 เหรียญ 64 กิก 299 เหรียญ แล้วก็ 128 กิกที่ 399 เหรียญครับ ผมแนะนำให้ซื้อแค่รุ่น 16 กิกกับ 32 กิกนะครับ เพราะถ้าสูงกว่านั้นเนี่ย ซื้อ iPhone 5C เถอะ ส่วนในเว็บ Apple ของไทยนะฮะ ต้องบอกว่าต้องรอไปก่อน พบกันเร็วๆนี้นะฮะสำหรับเมืองไทยก็ต้องรอกันต่อไป
ก็เรียกว่า New iPod Touch 2015 ตัวใหม่นี้ทำทุกอย่างได้เหมือน iPhone เป๊ะเลยนะฮะทำไม่ได้อย่างเดียวก็คือโทรศัพท์นั่นเอง แล้วก็คุณภาพของกล้องเนี่ยอาจจะไม่เท่า iPhone นั่นเองนะฮะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อ iPod Touch 2015 นะฮะ ก็น่าจะเป็นคนที่อยากจะใช้ฟังก์ชันต่างๆของ iPhone แต่ยังไม่สามารถซื้อ iPhone ได้อาจจะด้วยเนื่องของ ราคาที่ค่อนข้างสูง หรือว่าอาจจะเพราะว่าอาจจะเป็นเด็กที่ โอ้โห ถ้าพ่อแม่จะซื้อ iPhone 6 ให้ก็อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ราคาสูงไป เดี๋ยวลูกฉันเอาไปทำตกหรือหายไปโดนใครขโมยไป แย่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะได้ฟังก์ชันทุกอย่างที่เหมือน iPhone เล่นเกมก็ตามหรืออะไรก็ตาม ฟังเพลงก็ตามนะฮะ ก็น่าจะเหมาะกับคุณนะครับ ในราคาที่ไม่สูงเท่า iPhone นั่นเอง และนี่ก็คือเทป review นะครับ iPod Touch 2015 นั่นเอง ออกมาสดๆ ร้อนๆ ในต่างประเทศนะครับ ที่ไทยคงต้องอดใจรอสักครู่นะครับ ไว้ติดตามกันใหม่เทปหน้ากับผม qtaymee คุปธนโรจน์นะฮะ กับรายการ Mr. Q's View นั่นเองครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม